แทน สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่พัทยานะคะ อุ้ย <laughs> พัทยาโรงแรมอะไรคะ อ้าวไม่มีเสียงตอบรับ โรงแรม Arbour hotel นะคะ เราจะขึ้นไปชั้น 24 เพื่อไปถ่ายรูปใต้น้ำกันค่ะ นี่ เพราะว่าสระเขาสวยมาก เดี๋ยวเราไปดูกัน
ก่อนจะไปเราจะมาเล่าให้ฟังก่อนว่ากว่าจะมีทริปนี้ได้เนี่ยเราได้ทำการ plan มาเป็นเดือนๆแล้ว ด้วยความที่พวกเราก็เรียนจบกันมาเข้าปีที่ 3 แล้ว แต่เราก็ไม่เคยได้นัดเจอนัดเที่ยวกันเลย แต่ละคนก็อยู่ห่างกัน สุดท้ายแล้ว พวกเราก็เลยมีทริปนี้ขึ้นค่ะ เป็นทริปที่มีการวางแผนคุยกันทุกวัน call กันแทบทุกคืนจนถึงวันไป วางแผนไปอย่างดีแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เป็นตามที่คิดค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปพัทยาค่ะ ตอนนี้เพื่อนกำลังสวดมนต์ขอพรอยู่ค่ะ ให้เราอยู่รอดปลอดภัยนะคะ จนถึง <laughs> วันกลับค่ะ
พี่ปะแพท
다시는 절 내 것이라고 부르지 마세요.
เหยื่อรายต่อไป อันนี้คือมาทำงานนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปทำงานที่พัทยา อันนี้คือกะหรี่คะกะหรี่เบอร์ต่อ
ตอนนี้เราอยู่กันที่พัทยาแล้วกำลังเดินทางไปรับเพื่อนอีกหนึ่งคน และจะไปคาเฟ่ที่เราได้ plan กันไว้ สุดท้ายแล้วไม่ได้ไปจ้ะรถติด เปลี่ยนที่ด่วนเห็นที่ไหนก็จะลงที่นั่น แล้วเราก็เลยได้มาถ่ายรูปกัน
กูรู้แล้วกูมีคนโพสแล้วอ่ะไปไปไปแล้วมึงจะอยู่คนเดียวแล้วหมดแล้วมึงว่า
อย่างที่เห็นค่ะ ไม่มีใครถ่ายให้เลย ก็เลยตั้งกล้องถ่ายกันเอง ความวุ่นวายก็จะประมาณนี้ เถียงกันไปเถียงกันมาถ่ายรูปแต่ละทีคือเหนื่อยมาก เถียงเหนื่อย เหนื่อยขำ เหนื่อยเถียง อ้าว เพื่อนอีกคนก็หนีไปนอนละ สุดท้ายแล้วค่ะ เราได้พี่พนักงานค่ะ ช่วยถ่ายรูปรวมให้พวกเรา หัวจะปวดมากกว่าจะได้แต่ละรูป อ่ะแล้วยังมาต่อเซลฟี่เองต่อค่ะ สุดท้ายแล้วก็เป็นเหมือนเดิม และแล้วก็ถึงเวลาที่พวกเรารอคอยค่ะ หลังจากที่ไปไร้สาระกันมา เราก็ได้เข้าเช็คอินที่พักสักที และดูนะ สัมภาระของแต่ละคนมา2 วัน นี่มึงมาอยู่2 อาทิตย์หรือเปล่า
ชอบอ่ะ อุ๊ย อ่ะบันทึกวิดีโอแล้วอ่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่
เกาะล้าน
เกาะล้านอะไร
พัทยาค่ะ
แล้วต่อไปเราจะไปทำอะไรต่อคะ
ไปเป็นดินเนอร์
เฮ้ยกูว่าเดี๋ยวเรามาอัดคลิปอะไรนี้มาอุ๊ย
ดินเนอร์วันนี้หรอ บอกว่าไม่ วันนี้ยังไม่ดินเนอร์ วันนี้ยังไม่ดินเนอร์ไม่ใช่หรอหรือยังไงคุยคุย
ยัง
ยังไงคะ
เดี๋ยว
วันนี้เราจะไป
เราจะไปปาร์ตี้
เราจะไป โอ๊ย
โอ้โห
ห้าสาว
กี่คน
อันนี้
กี่คน เดี๋ยวเคยนัดกันมาบ้างไหมเนี่ย
5 คนไม่
มึงพวกเราต้องไปซ้อมพูดก่อนนะก่อนที่จะพูดนะก่อน
เอาใหม่ เราเป็น beauty blogger ไม่ได้แล้ว
พอตกเย็นเราก็คิดว่าเฮ้ยขึ้นไปดูชั้นบนเราจะได้นั่งชิลๆกัน ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่ 24 นะคะ ขึ้นไปคือแบบคนเยอะมาก เนื่องจากวันนี้นะคะ มันเป็นวันเสาร์ค่ะ สุดท้ายแล้วเราก็เลยได้ไปนั่งชิลจ้า ชิลที่ไหน ร้านส้มตำจ้า ไปหาอะไรกินที่อื่น คือใส่ชุดนี้แหละไปกินส้มตำ mission complete มาก เห็นราคาก็ตกใจอยู่นะ แต่คือคุ้มถูกอร่อย
จากที่
ที่วางแผนกันไว้ว่าจะไปไหน ก็เปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ หรือความขี้เกียจนั่นเองค่ะ ทำให้เลื่อนไปวันพรุ่งนี้ทั้งหมด มึง วันพรุ่งนี้ดีกว่าเนาะจ้ะจ้ะ คืนนี้พวกเราก็เลยได้ไปปาร์ตี้แบบสมัยก่อนกัน พวกเราก็คือไปเจอที่หนึ่งมาแล้วแบบไม่ถูกจริตอะทุกคน ทำไงหาที่ใหม่ ว้าว เข้าไปคือว้าวเลย ว้าวตั้งแต่แบบ ทางจอดรถแล้ว มันต้องแบบนี้สิ แต่อยู่ได้ไม่นาน พวกเราก็คือปวดหลังหลังยอกอาการคนแก่เริ่มมาแล้วเอาไปพอน้ำจิ้มเนาะ แค่นี้พอ แล้วตอนเช้าของอีกวันค่ะ เราก็นัดเจอกันเพื่อถ่ายรูป มึงมาตอนเช้านะเว้ย ตอนเช้าเนี่ยคนไม่เยอะ สุดท้ายแล้วค่ะ คนแน่นไม่หยุด ก็เลยแบบเฟลนี่คือแบบ 6-7 โมงเนาะ แต่แบบคนเยอะมาก เพื่อเขาก็คงคิดเหมือนเราอะ เราก็เลยแบบเลือกที่ตัดสินใจไปกินอาหารก่อน กินอาหารเช้าก่อน เพราะว่าอาหารเช้าเนี่ยมาเป็นรอบๆ แล้วเดี๋ยวสายๆเที่ยงๆเนี่ยค่อยว่ากันอีกที และก็ถึงตอนสายๆเที่ยงๆที่เรานัดกันมา คือคราวนี้ไม่มีคนเลยจ้ะ บอกเลยว่าร้อนมาก คือเล่นน้ำกันแบบสู้ชีวิตมาก เล่นน้ำกันแบบตากแดด เพื่อนตัวขาวก็จะตัวแดงไง แต่กูตัวดำไง ตัวดำก็เลยตัวเขียวไปเลยค่ะ เล่นน้ำเสร็จก็เพลีย เพลียแดด กว่าจะตกเย็นนู่นแหละ ถึงไปหาอะไรกินที่ห้าง แต่ด้วยความก่อนหน้านี้ เราเพลียแดด แล้วมันไม่ใช่แค่เพลียแดดเฉยๆ มันบวกกับความขี้เกียจที่มีมาประมาณ 98% และคือเพลียแดดอะ 2% พวกกูก็ไม่รู้ว่าพวกมึงจะนัดกันมาเที่ยวทำไม เหมือนมาเปลี่ยนที่นอนเฉยๆ แล้วก็ปล่อยให้เวลาล่วงเลยไปค่ะ อยู่ห้างก็ถ่ายรูปเล่น หาอะไรกินเสร็จถ่ายรูปเล่น ไร้สาระไป จนถึงมืดๆ ไม่ได้ทำอะไรแล้วจ้ะ พอมืดๆของคืนวันนี้เราก็ตกลงกันว่าเราจะไปดินเนอร์สุดหรูนะ แล้วสุดท้ายแล้วเวลาก็ล่วงเลยไปจ้ะ ก็จบกันที่ส้มตำข้างทาง หน้าห้างสุดหรูค่ะ
ที่วางแผนกันไว้นะคะ ว่ายังไง เรากินหรูสักหนึ่งมื้อเนาะดินเนอร์นี่ไง
ส้มตำ everyday
โอ้ยวิวแบบ108
นู่นทางโน้นทางโน้น
โอ้ยวิวหรู
โอเค แล้วก็ถึงวันสุดท้ายที่เราจะได้ทำอะไรคุ้มๆกันสุดๆ จากสคริปต์ข้างต้นนะคะ คือเราจะไปถ่ายรูปใต้น้ำกัน ที่สระชั้น 24 วันเนี้ยคนไม่เยอะแน่ๆ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วฉันก็เลยลองกดย้อนคลิปเว้ย ทุกคนเสียงประหลาดมาก พอเถอะนะกลับมาภาษาเดิมดีกว่า ตอนนี้คือเราก็อยู่ที่ชั้น 24 แล้ว คือไม่มีคนเลย private สุดๆ แล้วก็มีเวลาอันน้อยนิดด้วยค่ะ ก่อนจะเช็คเอาท์ออก แหม วันนี้เนี่ยพวกมึงเนี่ยขยันกันเชียวนะ
The trap is sprung.
ไม่อะเฮ้ยสวยสวยท่านี้สวย แต่ไม่ได้
ไอ้เหี้ยไม่ได้ตอนที่ถามเขา
อะไรก่อน ต้องหาความยืดให้ตัวตรงนั้นเอ้ยสวยเหมือนนางเงือกเลยอีดอก วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้ว ที่เราจะได้
วันสุดท้ายด้วยนะ
วันสุดท้ายที่อยู่ที่นี่ นี่เป็นไงบ้างคะ
อีกวันหนึ่งที่หมด
เป็นไงบ้าง
ก็สนุกดีค่ะ
เฮ้ยเหมือน
ดูดิ
เหมือนพวก
ดูรอยนางเงือกยัง
โอเคเรามาฝึกงานกันน่ะ
ฝึก
มา cast งาน
ยัง
รอยนาง
กัน
แค
เงือก
ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่า
สงานแคสงานมึงดู อะ
กูได้รอยแบบฝากกลับบ้านด้วย
ไม่รู้จะ cast ผ่านหรือเปล่า
สวย
แค่หลายที่แค่หลายจุดมาก
<laughs>
<laughs> หลายแบบทั้งบนบกและในน้ำ
อ้าว นี่ความรู้สึก
บนตึกก็มี
ก็ดีค่ะมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากจริงๆก็อยากให้มีแบบ
นี่ประกวดมีแกนวะ
ยิ่งกว่านี้
เจนเดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องอาหารที่นี่กันนะคะ Arbour
อร่อย
ดีจริงๆถ้ากินมึงต้อง
อะไรนะ อะไรนะกินได้อยู่ ออกง่ายเลย
เอาไหนบอกขวาไง โอ้ยมึงขึ้นซ้ายกันน่ะ เฮ้ยไม่ใช่หนุ่มๆกันช่วงวัยสวยเหรอ
เอาให้จบเพลงเลยแพทเร็ว เออเอาให้จบเพลง หนุ่มๆกระชุ่มกระชวยโอ้ย
เอาไปตามมึงละ
หลังตอนซ้อม
อิงฟ้าอิงฟ้า
มึงไม่เอาอีตากะแตนยงโยกเหรอ
เอาอิงฟ้าอย่างนี้ก่อนก็ได้หนักง่ายๆตื้อดื้อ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 
เดี๋ยวกูไม่ควรที่จะอยู่ข้างหน้าไหมแล้วมาพุงกู
อ่ะ
มือมันไม่พอ
หน่อย
เอาวิดีโอแบบ
ค่อนข้างที่จะสบาย
มึงเงียบกันทำไมวะ อะไร
กูจะทำอะไร
กูหมุนอย่างเดียวเลย กูหมุนอย่างเดียวเลย
ไปขึ้นมาข้างบน
กลับมากินที่ห้องเนาะ
เอา
เราจะไปไหน
สรุปเออไปไหนน่ะไปไหนน่ะ ไปไหนน่ะ
แค่แผ่นไม่ล่มก็ถือว่าเก่งและ ทริคคือจ่ายเงินมาก่อนเลยค่ะ ครั้งหน้าพวกเราก็คิดว่าจะเปลี่ยนที่นอนกันอีก เอ้ย เที่ยวกันอีก คราวหน้าจะพยายามไปเที่ยวให้คุ้มๆกว่านี้นะ สนุกมากเลยที่ได้มาเที่ยวกับเพื่อนๆในเวอร์ชั่นที่เปลี่ยนไป แต่นิสัยพวกมึงอะไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ